วันนี้นะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับในพื้นที่ของตำบลจตุรัสเนี่ยนะมีรายงานบอกว่ามีอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตถูกรถชน3รายนะฮะแถวแถวตรงข้ามปากทางเข้าวัดสิริพงษาวาสนะครับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับอยู่ ห่างจากสามแยกไฟแดงป้อมตำรวจอำเภอจตุรัส ไม่ถึง300 เมตร ริมถนนสายชัยภูมิสีคิ้วนะครับ3รายที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้สูงอายุทั้ง3รายเลยนะครับ นางกระบวนบุญมาอายุ70ปีนางจอมบรรเทากุลอายุ74แล้วก็นางพุทธซ้อนสวนโทอายุ69ปีนะครับ คือทั้ง3คนเนี่ยนะฮะ เช้าวันนี้เนี่ย ก็เตรียมปิ่นโตธูปเทียนดอกไม้อุปกรณ์ทำบุญเนี่ยตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัดสิริพงษาวาสแล้วก็ระหว่างที่กำลังยืนรอข้ามถนนอยู่เนี่ยปรากฏว่า มีรถบรรทุก10ล้อคันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วช่วงเช้าตรู่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหมอกลงจัด ก็ไม่รู้ว่ารถคันนั้นเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นทั้ง3คน พุ่งเข้าชนนะฮะแล้วก็หลบหนีหายไปเลย พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถคันนั้นเนี่ยดัดแปลงเป็นคือด้านหลังเนี่ยเป็นคอกไม้สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พอหลังจากที่ชนเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ได้ลงมาดูเลยฮะขับรถหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะปล่อยให้ทั้ง3รายเนี่ยเสียชีวิตอยู่เนี่ย
ทั้งที่ยืนอยู่ข้างถนนใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ได้ข้ามเลย
โอ้
นี่เขา คือตอนเช้าเนี่ยมีกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวเตรียมไปทำบุญกันหลายคนไง
ครับ
นี่
เอาวันนี้นะฮะตำรวจแถลงข่าวจับกุม นายสุพจน์ศรี พุทธิพานิชนะฮะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลพระโขนงนะฮะข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับ นายคนนี้เนี่ยนะฮะก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่หลายพื้นที่นะฮะพื้นที่ของสน.คลองตันสน.พระโขนงสน.ทองหล่อทำคนเดียวนะฮะทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า30 ครั้งนี่นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ก็วิธีการเขาคือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตระเวนดู
ครับ
ตามบ้านบ้านไหนเห็นว่าตัวเองอยากจะเข้าไปก็เข้าไปเลยไม่เกี่ยงว่าจะมีคนอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านบางบ้านเนี่ยเข้าไปแล้วเห็นว่ามีคนอยู่ก็ไม่เกี่ยงก็ต้องหาทางขโมยให้ได้
อุ้ย
นี่มันแปลกมาก
แล้วขโมยได้ไงทำร้ายเขาเหรอ
ก็ไม่รู้มันก็ต้องหาทางขโมย
อืม
เออ
ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่ก็ตาม
โอ้โหซุ่มรอจังหวะเงี้ย
นี่ฮะ ซุ่มรอจังหวะ นี่แล้วลงมือทำคนเดียวแล้วภาพวงจรปิดเนี่ยจับได้นะฮะว่าเวลาเขาลงมือเนี่ยเขาจะใส่เสื้อสีแดง
ครับ
อืม
ใส่เสื้อสีแดงนะฮะ มีผู้เสียหายคนหนึ่งคือคุณเมธาสิทธิ์ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับเขาบอก 21 พฤศจิกายนนายคนนี้นะฮะชื่อนายสุพจน์เนี่ยนะฮะแอบยกประตูเหล็กแล้วลอบเข้าไปในบ้านขโมยพระเครื่องแหวนเพชรนาฬิกาทรัพย์สินอื่นๆรวมแล้ว 200,000 กว่าบาทแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
อืม
ก็เลยแจ้งความไว้ที่สน.พระโขนงนะฮะกล้องวงจรปิดแถวร้านสะดวกซื้อแถวนั้นก็จับไว้ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
สวมเสื้อสีแดงเดินป้วนเปี้ยนดูลาดเลานะฮะ มันลงมือวันที่ 21 พอวันที่
อืม
23 กลับมาขโมยบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ลูกสาวเจ้าของบ้านเขาเห็นก่อน
อืม
เขาตะโกนไอ้หมอนี่เลยหนีไป
อืม
อืม
บางบ้านก็ขโมยครั้งเดียวบางบ้านก็ย่ามใจมาขโมยเป็นครั้งที่สอง
ครับ
นี่ฮะ ตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้นะครับแล้วปรากฏว่านักข่าวเล่าให้ฟัง ระหว่างควบคุมตัวอยู่ปรากฏว่ามีผู้เสียหายเยอะเลยนะฮะ ฉะนั้นก็ลองไปสอบถามดูได้นะฮะใครที่เป็นผู้เสียหายที่เข้าใจว่านายสุพจน์จะเข้าไปขโมยของนะฮะทั้งที่สน.พระโขนงที่สน.คลองตันนะครับ
อืม
ก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่นะฮะ
ครับ เห็นหลายคดีนะโจรเวลาจะปล้นบ้านหรือว่าจะขึ้นบ้านใครเนี่ยชอบจะใส่เสื้อสีแดง
เหรอ
เหมือนเอาเคล็ดอ่ะ แล้วหลายคดีที่เขาจับได้เนี่ย
รู้อีกแล้ว
เอาวันก่อนที่มันมีโจรกางเกงในอยู่คนหนึ่งอ่ะ ที่เข้าไปปล้นบ้านคนแล้วก็ไปขโมยกางเกงในอ่ะ
เออ
เขาก็รับสารภาพว่าต้องเอาฤกษ์เอาชัยเนี่ยต้องใส่เสื้อสีแดง
อืม
เป็นเคล็ดไง
อาจจะเห็นแบบ เห็นอะไรที่มันรุนแรงมันเกิดจากสีนี้บ่อยเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
คนละเรื่องกัน
มันดูทีวีมากๆแล้วมันแบบ
มันติดตา
มันติดตาไง
ดูมาตั้งแต่เมื่อปี53อ่ะ
ใช่ไม่รู้จะหยิบอะไรก็เลยหยิบ
คนละเรื่อง
เพราะปกติมันต้องแบบมันต้องใช้สีดำถูกไหมฮะ
อ๋อ
แล้วมันถึงจะมืด
มันต้องพลางกับยามราตรีโอ้
อืม
จะเป็นโจรยังไม่ฉลาดเลย อะไรกันไม่รู้นะเรื่องการเมืองสรุปซะหน่อยนะครับ
ครับ
ก็แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อถ้ามีโอกาสนะครับก็วันนี้มีการโหวตลงมติไว้วางใจไม่ไว้วางใจนะครับก็ตามคาดครับนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้สูงสุดเลยนะครับไว้วางใจ308ไม่ไว้วางใจ159นะครับรองลงมาก็เป็นท่านเฉลิมนะครับได้ไว้วางใจ287ไม่ไว้วางใจ157นะครับแล้วอีก2คนได้ไว้วางใจน้อยสุดนะครับก็คือท่านสุกำพลกับคุณชัด ได้284เท่ากันนะครับแต่ว่า เสียงไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับของทางด้านพลตำรวจโทชัดเนี่ยสูงสุดเลย182นะฮะในขณะที่ของพลอากาศเอกสุกำพล160นะฮะซึ่งก็ที่นายกได้คะแนนเสียงมากล้นขนาดนี้ก็ตามคาดอีกเหมือนกันนะฮะได้จากภูมิใจไทยไปคือได้จากฝ่ายค้านเนี่ยไปช่วยโหวตให้นายก34เสียง
ครับ อืม
34เสียงเนี่ยก็เป็นของภูมิใจไทยซะ30แล้ว
ครับ
นะฮะไม่เว้นแม้แต่คุณชัยชิดชอบคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลคุณบุญจงวงไตรรัตน์เหล่านี้นี่ไปโหวตไว้วางใจหมดเลยนะฮะ
อืม นี่กลุ่มเพื่อนเนวิน
กลุ่มเพื่อนในวินฮะ
เออ
ก็หวังจะได้เข้าร่วมรัฐบาลอะไรยังไงหรือไม่ก็แล้วแต่
อืม
นี่ฮะ
เรื่องของการอภิปรายเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีควันหลงสักเล็กน้อยนะแต่ว่าน่าสนใจ
ครับ
อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลนะฮะ
อืม
นักสื่อสารมวลชน ท่านก็ได้ทวิต ข้อความหลายข้อความที่เกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะฮะ
ครับ อืม
ดีมากเลยนะฮะอาจารย์สมเกียรติบอกนะฮะว่าโดยภาพรวมการอภิปรายของสสมีคุณภาพต่ำ
อืม
ไม่กระชับไม่ตรงประเด็นไม่สุภาพเล่นสำนวนโวหารเสียดสีไม่ยึดสาระเป็นหลักไร้มิตรภาพสสที่อภิปรายได้ดีก็พอจะมีอย่างท่านผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์นะฮะอภิปรายได้ดีมีสาระตรงประเด็นสุภาพมีความเป็นวิชาการมีความเป็นมิตร
อืม
อืม
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็อภิปรายปิด ได้เกือบดีในรูปแบบของการแสดงออกแต่เนื้อหายาวไปหน่อย
อืม
นอกประเด็นไม่มีลักษณะเป็นการสรุปแต่เหมือนเป็นการอภิปรายใหม่ นี่นะฮะแล้วก็พูดถึงคุณสุนัยจุลพงศธรนะฮะมีความระลานก้าว มีความละลานกล้าวกร้าน นี่ฮะ
อืม
ให้เห็นจนเกือบจะไร้ความหมายในการประท้วง
อืม
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอภิปรายได้ดีมากน่าชมเชยข้อมูลที่ใช้อภิปรายจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการและนโยบายจำนำข้าวของรัฐบาลได้โดยตรง
นี่ เสียบเปียงใช่ไหม
เสียเปียง
นี่ฮะคนนี้แหละฮะคุณหมอวรงค์
ใช่ฮะ
ครับ
อาจารย์ผุษดีตามไทยอภิปรายท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ชัดแจ้งจริงใจสุภาพตรงเป้าสะท้อนความรู้สึกของสังคมจะมีผลต่อการปรับตัวของท่านนายกยิ่งลักษณ์
โอ้โห
ส่วนท่านนายกยิ่งลักษณ์สุภาพดูมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นบ้าง แต่ยังไม่รอบรู้รัฐกิจมิได้ตอบคำถามใดในทางลึกได้ต้องทำงานหนักให้มากขึ้นกว่าเดิม
อือหือ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล รวมทั้งณัฐวุฒิใสเกื้อทั้ง3ท่านต้องพัฒนาตัวเองอีกนาน
อืม
หากยังไม่ได้บรรลุศักยภาพของตัวเองคุณเฉลิมคงบรรลุศักยภาพของตัวเองนานแล้วมีเท่าที่เห็นทำได้เท่าที่ปรากฏ
อืม
ปรับให้ได้คุณภาพของนักการเมืองมาตรฐานขั้นพื้นล่างก็ยากแล้ว
โอ้โห
นี่
อันนี้ไม่ได้ชมนี่
อันนี้ไม่ได้ชม นี่นะฮะจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ
นี่
อืม
นี่สสสุรินทร์นะฮะ
ครับ
เป็นสสที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องรู้สึกอับอายชาวสุรินทร์จะไม่เลือกกลับมาอีกเมื่อไม่เห็นด้วยก็อธิบายค้านให้ได้อ้างความเป็นลูกผู้ชายแล้วต้องคิดเหมือนคุณก็ไม่มีเหตุผลแล้วนะฮะการถกเถียงนั้นต้องให้เกิดปัญญาไม่ใช่อารมณ์นี่อาจารย์สมเกียรติบอกว่าไม่คิดว่าชาวสุรินทร์จะพอใจในคุณภาพของผู้แทนราษฎรแบบนี้
อืม
เต็มเหนียว
ตรงไปตรงมาเลย
ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็อย่างที่เราเห็นแล้วฮะ
อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลนะฮะ
ครับ
นี่ฮะก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าท่านนายกยังไม่รอบรู้รัฐกิจ นะฮะยังไม่รอบรู้รัฐกิจมิได้ตอบคำถามใดๆในทางลึกนะฮะ
ใช่
นี่นะครับเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ